จะพาเพื่อนมาดูต้นยางนานะครับนี่นะครับต้นนี้กำลังงามเลยครับต้นนี้ นี่นะครับต้นนี้ สมบูรณ์ดีนะครับมีเยอะนะครับมีหลายไร่ที่นี่นะครับที่ปลูกอยู่นะครับ นี่ก็งามนะครับนี่ก็งาม นี่นะครับเยอะเลยนะครับนี่อีกต้นหนึ่ง สวยๆนะครับมีนกด้วยนะครับมีนก นี่นะครับต้นยางนา ต้นกำลังดีกำลังสวยเลยนะครับ นี่นะครับนี่ไงต้นสวยเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นไร่ๆนะครับหลายไร่ ตรงจุดนี้นะครับ เขาตัดหญ้าไปแล้วก็ทำให้ต้นยางนาดูดีนะครับดู มีต้นเยอะนะครับนี่เขากำลังงามนะครับ ถ่ายวิดีโอก็ง่าย นี่นะครับต้นนี้ก็งามดี นี่นะครับ หา ที่ ที่พักของผมนะครับนี่ครับต้นนี้ต้นใหญ่ครับงาม งามจริงๆนะครับ วันนี้เอาคลิปยาวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับนี่คลิปต้นยางนาครับกำลังดีเลยครับ สวยงามครับ นี่ถ้าหญ้าไม่ปกคลุมนะครับถ้าไม่ตัดหญ้าก็ดูไม่สวยงามนะครับ นี่ครับต้นยางนาของเขาครับ นี่ครับ มีท่อน้ำด้วยนะครับเวลาหน้าแล้งเขาก็จะมีท่อน้ำในการ ดึงน้ำมาให้ ต้นยางนากินน้ำนะครับนี่นะครับ นี่ครับ เยอะแยะไปหมดนะครับเยอะแยะ เดี๋ยวก็จะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่นะครับต้นยางนาสวยๆเลยนะครับหาดูได้ที่ หลังที่ทำงานผมนี่เองนะครับนี่นะครับต้นยางนา สวยงามจริงๆนะครับ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศ ไร่ยางนามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ท่อน้ำเริ่มแตกครับ นี่นะครับสวยจริงๆนะครับนี่ กำลังงามเลยนะครับ กำลังงาม หาดูได้ที่ ผมอยู่นะครับเป็นของอำเภอนะครับที่เขาปลูกไว้นะครับ โตขึ้นก็จะสวยงามมากกว่านี้นะครับตอนนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้น เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสวยนะครับ นี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดีเลยนะครับใครที่อยากจะปลูกแต่ก็ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ว่าจะ โต เมื่อไรนะครับโตใหญ่โตเมื่อไรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับต้นยางนา วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศต้นยางนาคลิปยาวๆเลยนะครับ สร้างรายได้จากคลิป เปิดค่าการมองเห็นไปในตัวนะครับใครเข้ามาชมก็ขอให้ มีความสุขความเจริญนะครับนี่นะครับ นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ต้นงามนะครับ งามดีนะครับ ตรงนี้ก็ทำคลิป ต้นยางนาให้ดูนะครับเพราะว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ ได้ถ่ายได้พูดไปดิ ในตัวเลยนะครับไม่ต้องไปพากสบายใจ นี่ครับ ต้นงามจริงๆนะครับ ก็ ใครมาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองใครทำคลิปเรียวก็ขอให้ปังๆนะครับ เหรียญวิ่ง เยอะๆนะครับ ช่วงหลังนี่เหรียญไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ นี่ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ของผม ก็แต่ก็พยายามลงไปนะวันละสิบเหรียญเอ้ย เซนสิบเซน สิบยี่สิบเซนก็ยังดีนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับการทำคลิปทำอะไรนะครับถ่ายรูป เอามาให้เพื่อนได้ชมกัน นี่ครับตัวนี้ก็งามนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมคลิปนี้นะครับคลิปต้นยางนาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของทางราชการที่ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะครับนี่ต้นตาลนะครับสัญลักษณ์ที่ผมมาบ่อยๆมีอยู่ต้นเดียวนะครับ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ครับ กด ติดตามกดรักก็ได้นะครับขอบคุณครับ